กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสะพานสายรุ้งค่ะ พบกับช่วงห้องเรียนนอกแบบ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมออกไปร่วมเล่น เรียน รู้ กับเด็กๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กค่ะ ห้องเรียนนอกแบบวันนี้ เด็กๆจะชวนคุณผู้ชมไปรู้จักกับพยัญชนะตัวสุดท้ายของภาษาไทยค่ะ ฮอนกฮูกตาโตยังไงล่ะคะ กับที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูก พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูก ตั้งอยู่ริมถนนนครชัยศรีเส้นใน ใกล้กับตลาดท่านาค่ะ หากเดินทางมาจากกรุงเทพ ใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสี่ เพชรเกษม วิ่งมาจนเจอสะพานข้ามแยกนครชัยศรี ลงสะพานแล้ววิ่งผ่านตลาดท่านา ข้ามสะพานรวมเมฆ อีกนิดนึงก็จะถึงพิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกแล้วล่ะค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูก เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการศึกษาที่รวบรวมเอางานศิลปะและงานออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเจ้านกฮูกตาโตนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ อืม พร้อมเพรียงกันดีมาก
และวันนี้ห้องเรียนนอกแบบและเด็กๆ ก็ได้รับเกียรติจากผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกแห่งนี้ มานำชมพิพิธภัณฑ์เลยล่ะค่ะ ผลงานที่นำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ก็คือของสะสมของอาจารย์ปรีชาปั้นกล่ำและครอบครัวที่ใช้เวลาเก็บสะสมมามากกว่า ห้า ปีค่ะ
ตอนเด็กๆครูก็ชอบนกฮูกนะแล้วก็มาตอนมาตอนเป็นพ่อ ก็ต้องมีลูกใช่ไหมนะมีลูกก็เลยเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกฟังคุณครูก็เล่าเรื่องนิทานนิทานก่อนนอนให้ลูกฟังเรื่องเกี่ยวกับนกฮูก นะแล้ววันหนึ่งคุณครูก็คิดว่าอยากจะสอนลูกเนี่ยให้รู้จัก ความมีระเบียบความมีวินัย นะคุณครูก็เลยชวนลูกกับ แม่เขา นะสะสมสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เขาเป็นคนที่รู้จัก การเก็บรักษาสิ่งของ นะ
รู้จักกับนกฮูก
ใช่เราก็เลยสะสมนกฮูกกันนะแล้ว ลูกของคุณครูก็ได้ รับการสั่งสอนในเรื่องของการมีระเบียบเพราะว่าอะไรพอมีของเยอะๆมันต้องดูแลใช่ไหมถ้าเกิดไม่ดูแลมันก็จะเสียหายฝุ่นเกาะฝุ่นจับ นะเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างนิสัยได้นะนิสัยดีๆจะได้จากบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกิจกรรม
พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกจะแบ่งส่วนการแสดงตามวัสดุของงานศิลปะ เช่น มุมนี้จะเป็นงานเครื่องปั้นดินเผา งานกระดาษ งานไม้ งานเครื่องประดับเป็นต้นค่ะ
รู้ไหมว่า นกฮูกร้องยังไง อ่าลองฟังนะ
เฮ้ยเหมือนอะ
อย่าอย่าไปอมเข้าไปทั้งตัวนะเป่าไม่ได้
ทำไมเสียงนี้มันโทนต่ำจัง
อ่า อ่าเป็นเพราะว่าตัวเขาใหญ่ไงแล้วก็ลมเยอะ
เอ๊ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่า งานศิลปะบางชิ้นไม่เหมือนนกฮูก แต่เหมือนนกเขาแมว หรือบ้างก็เหมือนนกแสก เด็กๆก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าตกลงแล้ว นกฮูก นกเขาแมว และนกแสกแตกต่างกันอย่างไร
มีใครเคยเห็นนกฮูกบ้าง นกฮูกมีกี่ตา
สอง
อ๋อไม่ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> นะก็นกฮูกหรือนกแสกเคยได้ยินนกแสกไหมครับ
เคย
อ่านกฮูกกับนกแสกหรือนกอะไรต่างๆที่ตาโตเนี่ยอ่าเราก็เรียกกันไปต่างๆนานาตามพื้นที่นะครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาคือนกเค้าแมว
นกเขาแมว
นะไม่ว่าจะเป็นนกฮูกนกแสกเขาคือนกเค้าแมวทั้งหมดนะซึ่งในโลกนี้มีนกเค้าแมวถึงสองร้อยกว่าชนิด สองร้อยกว่าสายพันธุ์นะแต่ที่เจอในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าสายพันธุ์เราก็มาดูหน้าตาของเขานะครับหน้าตาของจริงเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ที่แน่คือเขามีตาโต นะตาโต เขาจะไม่สามารถ กรอกลูกตาไปมาเหมือนกับเราได้ใช่ไหมเราสามารถกรอกซ้ายกรอกขวาขึ้นบนลงล่างได้ใช่ไหมแต่นกฮูกเขา ทำไม่ได้ เขาตาเขาจะอยู่นิ่งๆตาโต เขาใช้ ม่านตาที่ใหญ่เปิดรับเอาแสงเข้ามาแล้วเขาก็จะทำให้เขาเห็นในเวลากลางคืนได้และเนื่องจากว่าเขากรอกตาไม่ได้เขาก็จะต้องหันคอหันหัวไปอย่างนี้ ปกติเขาเราคนเราก็จะหันได้แค่นี้ใช่ไหม แต่ว่านกฮูกหันได้เกือบรอบเลย
ถ้าพูดถึงนกฮูกหรือนกแสกหรือนกเขาแมว ก็มักจะมาพร้อมกับตำนานหรือความเชื่อ อย่างเช่นความเชื่อของคนไทยที่เชื่อกันว่า ถ้านกแสกหรือนกเขาแมว บินข้ามหลังคา หรือเกาะอยู่ใกล้ๆบ้านใครแล้วแล้วก็ บ้านนั้นจะต้องมีผู้เสียชีวิต ความเชื่อนี้คล้ายกับชาวโรมันและชาวโรมาเนียค่ะ แต่ที่แตกต่างกันไปเลยก็มีนะคะ เช่น ในคติของชาวฮินดู นกเขาแมวเป็นพาหนะของพระแม่ลักษมี มเหสีของพระนารายณ์ มีความหมายถึงสติปัญญา ชาวญี่ปุ่นพกเครื่องรางรูปนกฮูก เพื่อนำความสุข ความสมบูรณ์ ความอยู่ดีกินดี และสติปัญญามาให้แก่ผู้ที่พกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้อาจารย์ปรีชาจะพาเด็กๆและคุณผู้ชมไปชมผลงานศิลปะชิ้นเด่นๆ ที่ถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่แล้ว ไม่ควรพลาดที่จะไปยลให้เห็นแก่ตาค่ะ
นี่คือหินครกหินที่ทำมาจากอ่างศิลานะครับเอาจังหวัดอะไร
ชลบุรี
อ่าจังหวัดชลบุรี
จังหวัดคุกปาก
ดีนะที่จำได้เพราะคุณครูจำไม่ได้นะ
ชลบุรี
นะก็เป็นครกที่คุณครูไปออกแบบ ตัวนี้เด็กๆจับไม่ได้เลยเพราะว่ามันเสียง่ายมันชำรุดง่ายนะครับตัวนี้จะเด่นตรงไหนเด่นตรงที่
ค่ะ
เป็นงานที่แกะไม้นะเก่งมากเด่นที่ตรงหางกับปีกเห็นไหมครับ ช่างหรือศิลปินเนี่ยเขาจะใช้มีดคมๆแล้วก็เฉือนนะแกะเฉือน
โหยากจริง
ทีละ อ่าทีละครั้งทีละครั้งหนึ่งก็จะเป็นปีก นะนะเป็นปีกเป็นหางเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาตัวนี้มาจากญี่ปุ่นอ่าอันนี้เราเรียกว่าอะไร ตัวนี้ นะเราเรียกว่าฮูกตาโขน
ๆนี่ฟิวเจอร์บอร์ดแน่เลย
นะ ทำมาจากกระดาษ
ตาโขน
อ่ามาคือเขาจะมีสองอย่างก็คือ
โอ้ ฟิวเจอร์บอร์ด
มีความเป็นนกฮูกกับผีตาโขนใช่ไหม
อันนี้เหมือนใช้กระดาษแปะเลย
อ่านี่แหละเขาจะใช้กระดาษแปะเป็นชิ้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 นแล้วเสร็จแล้วก็
เด็กพัด กูผัด
อ่าเอาสีมาวาดมาออกแบบลวดลายนะครับ
สำหรับเด็กๆที่มาที่นี่ นอกจากจะได้ตื่นตาตื่นใจกับผลงานศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกฮูกแล้ว ยังได้ตื่นรู้กับเรื่องราวของนกฮูกที่แปลกต่างไปจากความเชื่อเดิมๆที่เคยได้ยินกันมา และยังจะได้ตื่นเต้นกับการทำงานศิลปะด้วยล่ะค่ะ ส่วนเด็กๆจะทำอะไรกันนั้น ตามห้องเรียนนอกแบบไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เด็กๆจะทำนี่ค่ะ กระปุกออมสินฮูก หรือกระปุกออมสินรูปนกฮูกนั่นเองค่ะ มีวิธีการทำอย่างไรไปดูกัน
ขั้นที่หนึ่ง เอา ลังมาทาบแล้วก็ ใช้ดินสอ ลาก
ขั้นที่สองตัดตามรอยที่เราลากครับ
แล้วก็ติดกาว ขั้นที่สี่เปเปอร์มาเช่ แล้วก็ไปตากแห้ง พอแห้งก็เอามาทาสีขาว
จะได้วาดง่าย
สีรองพื้นก็จะได้วาดได้ง่าย
เสร็จแล้วก็เริ่มวาดตามที่เราออกออกแบบไว้ครับ
แล้วก็ระบายสี
แล้วก็กลายเป็นอย่างนี้ ก็วาดนี่นกหรือนี่
ไม่เอา
ที่ว่าเพราะว่าที่ทำเพราะว่า จะทำให้มันแบบเท่ๆเป็นฮีโร่เออ กะว่าไม่ไม่ให้มองเป็นนกฮูกกะให้เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ย มันมันไม่เคยเห็นนกฮูกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงอยากเห็นมั่ง
นกฮูกชื่อว่า แฮกริดเป็นนกฮูกของ แฮร์รี่พอตเตอร์ เพราะที่หนูตั้งชื่อนี้ให้มันเพราะว่าหนูชอบดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาไว้เก็บตังค์ บรรจุออมสินไว้เรียนต่อ เก็บเงิน
เก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้ซื้อขนม
เอาเป็นแจกันไว้ใส่พวกดอกไม้ปลอม
เก็บเงินไว้เรียนครับ
ป้าป้าไปทำกระปุกออมสินกัน
ก็อยากให้มาดูเยอะๆครับว่าจะได้เผื่อเห็นแล้วเอ้ยเอาไปทำต่อทำขายได้ด้วยครับนกฮูกก็ไม่ใช่จะเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไปครับก็จะมีแง่ดีและสิ่งดีๆมากมายครับ
องค์ประกอบต่างๆที่เราอยู่ในที่เราสร้างพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีความพร้อมส่วนหนึ่งเพราะว่าที่นี่เราสร้าง นอกจากตัวพิพิธภัณฑ์เองที่เป็นการแสดงตัวชิ้นงานแล้วเราก็จะมีส่วนที่เป็น พื้นที่ขายของที่ระลึกที่ถูกสร้างสรรค์มาจากหลายๆที่แล้วเราก็รวบรวมมาเป็นเป็นศูนย์รวมนะครับและพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับคนในชุมชนที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็เอาผลงานมาจัดแสดงแล้วก็ขายจำหน่ายกัน อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามสร้างสรรค์ก็คือ ส่วนที่เป็นพื้นที่ สร้างสรรค์งานศิลปะสำหรับเด็กๆนะเราก็เป็นจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ สอนศิลปะนะในหลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์หรืองานประดิษฐ์งานตกแต่งประเภทต่างๆนะและในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้เรากำลังสร้างขึ้นมาก็คือ ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพด้านหัตถกรรมให้กับชุมชนนะซึ่งผมคิดว่า เราอยากจะเชื่อมโยงไปหาชุมชนเพื่อ ให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการ สร้างสรรค์พื้นที่แห่งนี้
นอกจากคุณผู้ชมจะพาครอบครัว หรือคุณครูจะพาเด็กๆมาเยี่ยมชมและทำกิจกรรมศิลปะ ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกแห่งนี้ ได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นแล้ว ทุกวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนจะมีตลาดนัดตาโต ที่จะรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ของแต่งบ้าน แบบนกฮูกนกฮูกมาให้เลือกชม เลือกซื้อกันอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาของช่วงห้องเรียนนอกแบบแล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้ากูรูหนังอาจารย์สกุลบุญยทัศน์และคุณพิภพธงชัย กับช่วงที่ใครหลายคนรอคอย รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ กับช่วงคุยหนังแนวชีวิต